สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปที่พิพิธภัณฑ์เมืองฝางนั่นเองค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าพิพิธภัณฑ์เมืองฝางจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์เมืองฝางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคัมภีร์ของโบราณนะคะ และนี่ก็เป็นรูปภาพทางพิพิธภัณฑ์ค่ะ ระหว่างนี้ก็จะคอยมีเจ้าหน้าที่มาอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพและของในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนค้าขายนะคะ จะมีแบบเสื้อชนเผ่า เสื้อชาวไทยใหญ่ ชาวลาอั้ง มีหลายชาติพันธุ์ มีของจุกจิกตุ๊กตา แล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรด้วยค่ะ ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมสานกระเป๋าและสานตะกร้าของพี่ๆ ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ